วันนี้มา Happy Birthday มีเปลวนะครับ เฮ้ย ถามหน่อยวะ
ค่ะ
ทำยังไงถึงมีผู้ติดตามสามล้านคนวะ
<laughs> หลอกเด็ก <laughs> ล้อเล่น
เอ้าผม ผมก็ลกเด็กมาเยอะนะ
เหรอ <laughs> ไม่น้องๆเขาก็น่ารักด้วยก็เอาใจเด็กๆเขาครับเอาใจเด็กๆใช่ใช่ใช่
ไม่เห็นได้ผู้ติดตามสามล้านเลยอะ อ๋อเด็กๆเหรอ นึกว่า ลกเด็กอะ
หลอกเด็ก <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาใจเอาเอาเอาใจผู้ติดตามเรา
อ๋อเอาใจยังไงอะ
ใช่ เอาใจยังไงส่วนใหญ่เอ่อส่วนใหญ่จะจะดูคอมคอมเมนต์ เขาอยากเห็นในแนวไหนมันมีมันมีอยู่ในคอมเมนต์ของเราอยู่แล้ว บางทีมันก็จะโผล่มาว่าเอ้ยอยากเห็นพี่แบบทำแบบนี้จังเลยอย่างนี้จังเลยอ่ะพอเราลองทำปุ๊บถ้ามัน
เหรอ
mass แปลว่ามันมีมันไม่ใช่แค่คนนี้ที่เราอยากเห็น
โอเคต่อไปผมจะเอาใจทุกคนนะ พวกมึงอยากได้อะไรบอกมาเลย
<laughs> จัดไป
เอาใจแบบนี้ไหม
ใช่ใช่แบบนี้เลย
เราเราอะมีถึงสามล้านคนยังอะ อ้าวพูดไทยไม่เป็นเหรอ
<laughs> เงียบกิ๊บ
ทำไมอย่างนั้นล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอใส่เสียงเอฟเฟกต์หน่อย
เอฟเฟกต์อะไรวะ
อ้าวเอฟเฟกต์อีกาดำไงบางที่ถ้าเราไม่รู้แบบงงแบบเขาคุยอะไรกันอยู่ก็คืออีกาดำ
อีกาดามอย่างนี้เหรอ
เออใช่ อ้า อ้าอย่างเงี้ย